สวัสดีค่ะ มาพบกับมิกะทาโร่นะคะ การดูดวงนี้ไม่ได้เจาะจงตัวบุคคลนะ อาจจะตรงบ้างไม่ตรงบ้างก็ขอให้รับแต่สิ่งดีๆไปนะคะ วันนี้เราจะมาดูดวงความรักสามเศร้าของชาวธาตุน้ำนะ ชาวธาตุน้ำคือชาวราศีมีนกรกฎพิจิกค่ะ ประจำเดือนมีนาคมสองห้าหกเจ็ดนะ เรามาดูกันว่าสถานการณ์ความรักความสัมพันธ์จะเป็นอย่างไรบ้างนะคะ เริ่มกันที่พลังงานของชาวธาตุน้ำก่อนนะ ไพ่ใบแรกค่ะ หกไม้ ห้าเหรียญ ต้องบอกเลยค่ะว่าชาวธาตุน้ำในหลายๆคนเนาะเพิ่งพบเพิ่งเจอเพิ่งตกอยู่ในสถานการณ์ของรักสามเศร้าเราสามคนนะคะ หกเหรียญแล้วก็ Queen of Cup เนาะ คุณเลือกที่จะให้โอกาสเขานะคะ ในความสัมพันธ์ครั้งนี้ก็รู้นะว่ามันจะมีปัญหามีประเด็นค่ะ แต่เลือกที่จะ เอ่อ ทำตามเสียงหัวใจเรียกร้องนะ และอีกในเนื้อค่ะในตรงนี้เนาะ ความสัมพันธ์ครั้งนี้เป็นความสัมพันธ์ที่ตัวคุณเองยอมรับกับความเจ็บปวด ยอมรับกับความผิดหวัง ยอมรับกับเรื่องของความรู้สึกที่ขาดการเทคแคร์ดูแลจากเขา แล้วก็เป็นช่วงเวลาที่รู้สึกเหงาอ้างว้างค่ะในตรงนี้นะคะ ห้าดาบขึ้นมาเนาะจะมีปัญหามีประเด็นกันได้ง่ายๆค่ะในช่วงนี้ Justice ต้องการความชัดเจนจากเขาค่ะ The Empress ตัวคุณเองค่ะ เป็นคนที่ค่อนข้างที่จะเขาเรียกอะไร มันมีพร้อมในทุกๆด้านนะคะ ค่ะ แต่ด้านความรักเนาะที่ตัวคุณเองโหยหาค่ะในตรงนี้ เอ่อ พลังงาน The Moon ค่ะ เครียดกดดันเนาะ เก็บไปคิดเยอะคิดมากค่ะ The Tower ระวังจะมีปัญหากันนะคะ ระหว่างคุณกับคนรัก ระวังเรื่องเล็กๆจะกลายเป็นเรื่องใหญ่ ระวังเรื่องไม่เป็นเรื่องจะกลายเป็นเรื่องค่ะ แปดไม้ อ่ะ ยังไงแล้วบอกเลยค่ะว่าถ้าก้าวเข้ามาในความสัมพันธ์นี้แล้ว มันจะไปต่อแบบยาวๆนะ ไม่สามารถจะถอนตัวได้ง่ายๆค่ะ แล้วก็บอกเลยนะคะว่า เอ่อ พลังงานในตรงนี้ขึ้นมา เขากับคุณอาจจะเป็นคนที่ไกลกัน ไม่ได้อยู่ใกล้ๆกันนะคะ ต้องใช้ เขาเรียกอะไร มันมีเรื่องระยะทางเข้ามาเกี่ยวข้อง แล้วมันทำให้คุณกับเขาอะค่ะ มันห่างกัน ขาดการดูแลเทคแคร์กัน หรือไม่ค่อยได้เจอกันเนาะ ในตรงนี้ทำให้เกิดปัญหาเกิดประเด็นกันได้ง่ายๆนะคะ ค่ะ ก็บอกเลยว่าพลังงานของชาวธาตุน้ำนะคะ ที่อยู่ในสถานการณ์ความสัมพันธ์แบบรักสามเศร้าเนาะ ความสัมพันธ์นี้มันเพิ่งเกิดเพิ่งเริ่มค่ะ แล้วก็เลือกที่จะไปต่อความสัมพันธ์ด้วยในหลายๆคู่นะคะ อาจจะเป็นไปได้ว่าเขา เอ่อ อาจจะนำมือที่สามเข้ามา แล้วมันทำให้เป็นปัญหาเป็นประเด็นกัน แต่คุณเลือกที่จะประคับประคองความสัมพันธ์ เลือกที่จะให้โอกาสเขาที่จะชัดเจน กลับมาชัดเจนจริงจังอีกครั้งหนึ่งอะค่ะ โดยที่ว่าให้เขาเกลียดตัวเองนะ อืม ในตรงนี้ค่ะ ตัวคุณเองเป็นคนเลือกที่จะปรับ ปรับตัวเข้าหาเขา เลือกที่จะใช้เหตุผลในความสัมพันธ์นี้นะคะ แต่ก็บอกเลยว่าเวลาอยู่คนเดียวคิดเยอะคิดมากเนาะ เก็บทุกสิ่งทุกอย่างมาคิดค่ะ อืม ในช่วงเดือนนี้ก็ระมัดระวังเรื่องปัญหาที่จะเกิดขึ้นระหว่างคุณกับเขาเนอะ อาจจะมีปัญหามีประเด็นกันระหว่าง เอ่อ คนสามคนเลยก็เป็นไปได้นะ อาจจะเป็นปัญหาใหญ่ เรื่องเล็กๆจะกลายเป็นเรื่องใหญ่ได้เสมอนะคะ ในช่วงนี้ต้องระมัดระวังเนาะ แล้วก็เป็นช่วงเวลาที่ตัวคุณเองอาจจะรู้สึกน้อยๆ รู้สึกเหงาๆอะค่ะ ขาดการดูแล take care จากเขา หรืออีกในหนึ่งก็เหมือนกับคุณต้องวิ่งตามเนาะ ความรักครั้งนี้ทำให้คุณเหนื่อยหนักท้อใจค่ะ ณ ตอนนี้เวลานี้นะคะ โอเคค่ะ เรามาดูพลังงานของเขากันนะคะ ว่าพลังงานของเขาเป็นยังไงบ้างเอ่ย The Emperor อืม พบกับคนมีอีโก้ พบกับคนที่ค่อนข้างจะมีความคิดเป็นของตัวเองสูงค่ะ ยึดมั่นถือมั่นนะ คนคนนี้ไม่ชอบให้ใครมาออกคำสั่ง ไม่ชอบให้ใครจู้จี้จุกจิกค่ะ Nine of Swords The High Priestess และ The Devil อ๋อ ก็ชัดเจนค่ะ เป็นคนที่มีพลังงานด้านความรักสูงมากๆ เป็นคนที่ค่อนข้างที่จะเจ้าชู้เนาะ อืม ยังไม่หมดอะค่ะ พลังงานของเขายังคงแบบ มันอยู่ในช่วงเวลาที่ใช้ชีวิตเนาะ อืม ต้องบอกเลยค่ะว่าในตรงเนี้ยความไม่ชัดเจนอาจจะเป็นที่เขานี่แหละ ที่เขา เอ่อ คลุมเครือไม่ชัดเจนกับคุณ แล้วก็มันเหมือนกับ เขา มีคนของเขาอยู่แล้วอะค่ะ แล้วมันทำให้เกิดปัญหาเกิดประเด็นนี้เกิดขึ้นเนาะ ก็บอกเลยค่ะว่าเขาเป็นคนมีเสน่ห์มากๆ ใครได้คบใครได้คุยก็จะหลงไหลในเสน่ห์ในตัวเขานะคะ หกดาบ แล้วก็ตามมาด้วย เจ็ดไม้นะคะ เก้าเหรียญนะคะ ค่ะ ก็บอกเลยว่าในตอนเนี้ย ถ้าคุณกับเขามีปัญหากันนะ บอกเลยว่า เอ่อ จะมีการเลิกลาการยุติความสัมพันธ์ได้ง่ายๆมากค่ะ ณ ตรงนี้มันเหมือนกับว่าปัญหาทุกสิ่งทุกอย่างที่มันเกิดขึ้นแล้วมันเกินจะแก้ไขสำหรับเขาแล้วอ่ะ เขาเป็นนักรักเนาะ แต่ไม่ใช่เป็นนักแก้ไขสถานการณ์ค่ะ เมื่อแก้ไขสถานการณ์ไม่ได้ก็เลือกที่จะยุติ เลือกที่จะหยุดความสัมพันธ์กับคุณนะ อืม สำหรับชาวธาตุน้ำนะคะ ในตรงนี้ก็บอกเลยค่ะว่ามันเป็นช่วงเวลาที่ เขาไม่มีเวลาให้ ขาดการดูแล take care ไม่ว่าจะเรื่องใดๆก็ตาม เป็นช่วงเวลาที่เขาไม่มีเวลาให้กับคุณค่ะ สองถ้วย อืม เจ็ดเหรียญ และ Queen of Swords อืม สำหรับคุณเนาะ เขาพบเขาเจอคุณเขาถูกใจค่ะ เขาถูกใจเขารู้สึกว่าคุณเป็นคนที่ใช่ค่ะสำหรับเขา อืม แล้วทำให้มันเกิดความสัมพันธ์นี้ขึ้น ทั้งที่เขาก็รู้นะว่ามันจะเกิดปัญหาอะไรขึ้นบ้าง แต่เขาก็เลือกที่จะไปต่อค่ะ เลือกที่จะทำตามเสียงหัวใจเรียกร้องเนาะ ก็บอกเลยค่ะว่ามันเหมือนคบไปแล้วคุยไปแล้ว แล้วมันเกิดปัญหาเกิดประเด็นขึ้น เขาอะค่ะ ทบทวนนะว่าจะไปต่อหรือพอแค่นี้กับความสัมพันธ์นี้กับชาวธาตุน้ำอะค่ะ ก็บอกเลยว่าเขาน่าจะเลือกที่จะไม่ให้มันเกิดปัญหามากที่สุด เหมือนกับ มันมีโอกาสที่เขาจะตัดสินใจยุติความสัมพันธ์นี้เพื่อไม่ให้มันเป็นปัญหาไม่ให้มันเป็นประเด็นนะคะ เพราะตรงเนี้ยขึ้นมาเขากำลังตัดสินใจอยู่เนาะ จะเด็ดขาดกับความสัมพันธ์นี้ ตัดสินใจที่จะ อืม ไปต่อหรือพอแค่นี้กับความสัมพันธ์เนี้ยค่ะ มันอยู่ในช่วงเวลาที่มันมีปัญหามีประเด็นแล้วเขารู้สึกว่ามันจัดการไม่ได้ มันแก้ไขไม่ได้ก็เลือกที่จะยุติความสัมพันธ์นะคะ ในตรงนี้พลังงานเป็นไปได้สูงแต่ถามว่าชอบคุณไหมชอบ รู้สึกดีไหมรู้สึกดีอยากไปต่อนะ แต่ถ้ามันยุ่งยากมากมันมีปัญหามีประเด็นมากเขาก็จะเลือกเวนี้ค่ะ คือยุติความสัมพันธ์นี้ก่อน โอเคค่ะ มาดูกันนะคะว่าคุณกับเขาจะ move on กันจริงๆไหมเพราะพลังงานขึ้นมาเนาะ Judgment ค่ะ The World ค่ะ หกถ้วยค่ะ ก็ยากนะคะในตรงนี้มันต้องใช้เวลาเนาะมันไม่ใช่ว่าปุ๊บปั๊บแล้วจะยุติได้เลย มันอาจจะมีการโกรธกันเงียบหายไป แล้วก็มีการกลับมาขอโอกาสอีกครั้งหนึ่งกลับเข้ามาขอโอกาสกลับมาเข้ามาขอดีลอีกครั้งหนึ่งอะค่ะ Nine of Pentacles เพราะว่ายังไงแล้วเขามีใจให้คุณเนาะ Queen of Cup Nine of Wands อืม ก็บอกเลยค่ะว่ายังไงแล้วคุณตัวชาวธาตุน้ำเองก็ยังรอให้โอกาสเขาอยู่เนาะในตรงนี้ความสัมพันธ์ไม่คืบหน้า แต่มันจะเป็นเรื่องของการยุติบทบาทลงแล้วก็เหมือนกับ พอเวลาผ่านไปแล้วมีการกลับมาเคลียร์ใจมีการกลับมาสานความสัมพันธ์กันต่อค่ะ โอเคค่ะ เรามาดูกันนะคะว่าในความสัมพันธ์นี้เขารักคุณไหม เขาจริงจังกับคุณแค่ไหน Judgment Wheel of Fortune เขารักคุณนะ เขาจริงจังกับคุณ เขารู้สึกดีกับคุณ แต่ว่าเขาก็ไม่สามารถที่จะทำให้มันชัดเจนได้ บางครั้งบางทีเขาก็เลือกที่จะต้องจบ ต้องหักดิบ ต้องผิดหวังเองอะค่ะ ในตรงนี้เนาะ มันก็จะทำให้ เอ่อ มันค่อนข้างที่จะยากในการตัดสินใจสำหรับเขาเนาะ เพราะว่าสองดาบขึ้นมาแล้ว ตัดใจไม่ได้ ตัดสินใจไม่ได้ Queen of Swords ยิ่งค่อนข้างตรงเลยค่ะว่ากำลังคิดกำลังทบทวนกำลังตัดสินใจอยู่เนาะว่าจะเอายังไงนะ เพราะปัญหามันก็เป็นปัญหาเดิมๆเรื่องเดิมๆอะค่ะ เรื่องที่เขาก็รู้อยู่อะว่าต้องแก้ยังไง แต่มันก็แก้ไม่ได้เพราะเขาก็ไม่ได้เข้มแข็งพอเนาะ แต่ถ้าถามว่าชอบไหมจริงจังกับคุณไหมชอบจริงจังค่ะ แต่ไม่สามารถจะทำให้มันเป็นสถานะที่ชัดเจนได้ ก็ยังเป็นแบบ ถ้าเป็นไปได้ก็คงจะเป็นแบบ third party เนาะ เป็นความสัมพันธ์แบบเราสามคนนะคะ ในตรงนี้นะคะ อืม อีกนานไหมคะที่จะหลุดพ้นจากความสัมพันธ์นี้เนาะสำหรับชาวธาตุน้ำนะคะ King of Cup ค่ะ สิบถ้วย แปดดาบ อืม ก็ยากเช่นกันค่ะ เพราะว่ามันเหมือนว่ามีใจไปแล้วเนาะ ในนี้ ในตรงเนี้ยมอบใจให้เขาไปแล้ว หลงรักเขาไปแล้วค่ะ ตัดใจยากนะคะ ในตรงนี้คาดหวังถึงการสร้างอนาคตร่วมกัน คาดหวังถึงการชัดเจนกับความสัมพันธ์นี้ ในตรงนี้ค่ะ เป็นความรักที่ไม่สามารถจะถอนตัวถอนใจได้นะ ปัจจุบันทันด่วนเนาะ มันเหมือนกับทุ่มเทใจไปแล้วอะค่ะ สองเหรียญเนาะตัดกันไม่ขาดค่ะสี่เหรียญยิ่งหึงยิ่งหวงยิ่งรักมากกว่าเดิมนะ Temperance ค่ะต้องการที่จะประคับประคองความสัมพันธ์นะคะ ค่ะก็ชัดเจนเลยว่าคุณไม่สามารถจะตัดใจจากเขาได้ไม่สามารถจะ move on ได้ในตอนนี้แน่นอน อาจจะต้องใช้เวลาเนาะหรืออาจจะต้องวนเวียนอยู่ในความสัมพันธ์เนี่ยค่ะ อาจจะ เป็นช่วงเวลาระยะเวลาจนกว่าที่คุณจะถอนตัวถอนใจได้จนกว่าที่คุณจะเข้มแข็งพอค่ะ อืมมีแนวโน้มมีทิศทางที่จะตัดใจได้ไหมเอ่ย ขอพลังงานไพ่สามใบ เจ็ดถ้วย Page of Cups สี่ดาบอืมก็ทบทวนอยู่เนาะ คิดอยู่ค่ะไม่ใช่ไม่คิดคิดนะแต่ว่ามันยังทำใจไม่ได้แล้วก็เหมือนกับ ในตรงนี้ค่ะเจ็ดถ้วยขึ้นมาเขาเป็นความหวังของคุณเขาเป็นทุกสิ่งทุกอย่างของคุณอ่ะเขาตอบโจทย์ตรงสเปคตรงไทยอะค่ะ ในตรงนี้บอกเลยว่าเป็นช่วงเวลาที่คุณเฝ้ารอการเติมเต็มความรักจากเขา แต่มันก็ไม่ได้เป็นไปอย่างที่หวังนะแต่ก็เลือกที่จะรักเลือกที่จะรอค่ะ และในนาทีเดียวกันตัวคุณเองก็ยังจะคิดทบทวนเนาะ ว่าสุดท้ายแล้วอะถ้ามันไปไม่ไหวจริงๆอะจะไปยังไงต่อกับความสัมพันธ์หรือว่า คิดทบทวนค่ะว่าจะตัดใจจากเขาตรงนี้ได้ยังไงเนาะมันเป็นอะไรที่อยู่ในช่วงเวลาที่ คิดทบทวนตัดสินใจค่ะยังไม่สามารถที่จะเด็ดขาดได้โดยปัจจุบันทันด่วน โอเคค่ะเรามาดูแนวโน้มความสัมพันธ์ระหว่างคุณกับเขานะคะ สิบถ้วย The Chariot The Devil อืมมันก็ยังชัดเจนเนอะว่าเขาแบบมี commitment แล้วอะค่ะ ห้าถ้วย แปดดาบตัดใจจากเขาไม่ได้นะ อืมถอนตัวไม่ขึ้นค่ะในตรงนี้ The Strength นะคะ ไม่ว่ามันจะ เอ่อมีปัญหามีประเด็นยังไงหรือว่าเขาทำให้คุณเสียใจแค่ไหนอะคุณก็ยังคงเลือกที่จะให้โอกาสเขาแล้วก็ยังรักยังรอเขายังอยากที่จะให้เขาอยู่ใกล้ๆอะค่ะมันเหมือนกับว่า อยู่ใกล้เขาแล้วรู้สึกว่าเขาเป็น safe zone ของคุณนะคะ หกถ้วยอืมเกิดปัญหาเกิดประเด็นอะไรกันมาเนี่ยคุณเลือกที่จะให้โอกาสเขาตลอดเวลาเลย เก้าไม้ Page of Wands ยิ่งนานวันจะยิ่งผูกพันยิ่งรักกันมากกว่าเดิมอะค่ะในตรงนี้เนาะทำให้คุณหลงรักเขามากกว่าเดิมขึ้นทุกวันนะคะจัดชิดขึ้นมาปิดท้ายเนาะต้องการความชัดเจนจากเขา ค่ะโอเคค่ะแนวโน้มความสัมพันธ์เนาะคะของชาวธาตุน้ำที่อยู่ในสสถานการณ์ความสัมพันธ์แบบรักสามเศร้าเนาะก็บอกเลยว่าในตรงนี้ค่ะคุณคาดหวังถึงการที่จะอยู่ด้วยกันแบบเปิดเผยคุณคาดหวังถึงความสัมพันธ์ที่มันชัดเจนจริงจังอะค่ะแต่ก็บอกเลยว่าในตรงนี้มันเป็นไปได้ยากเนาะเพราะว่ายังไงแล้วยังขึ้นมาเป็น The Chariot เป็นอะไรที่ยังคงมีไว้ทั้งสองทางเขามีทั้งคุณและใครอีกคนนึงไปพร้อมๆกันหรือว่าความสัมพันธ์นี้มันยังวนเวียนอยู่ใน Third Party เนาะ เขายังเลือกไม่ได้เขายังตัดสินใจไม่ได้เขาไม่ได้เข้มแข็งพอที่จะตัดใครคนใดคนหนึ่งค่ะ The Devil เป็นความรักความลุ่มหลงเนาะ ในตรงนี้ค่ะมันเป็นความรักแบบความเสน่หานะที่คุณมีให้เขาอะ ตัดใจไม่ได้มันรู้สึกโหยหารู้สึกรักรู้สึกผูกพันนะคะ ห้าถ้วยก็รู้สึกผิดหวังแหละ รู้สึกเสียใจอะค่ะกับสถานะเหตุการณ์ที่มันเป็นอยู่อะ มันเป็นอะไรที่คุณไม่คาดคิดไม่คาดฝัน เป็นอะไรที่มันไม่เป็นไปตามดั่งที่คุณคิดที่คุณหวังอะค่ะ แต่ก็ตัดใจไม่ได้ move on ไม่ได้ เลือกที่จะอยู่ในความสัมพันธ์นี้เพราะว่าเพราะรักเขามาก เลือกที่จะอยู่ในความสัมพันธ์นี้เพราะหวังว่าสักวันหนึ่งทุกสิ่งทุกอย่างจะดีขึ้น เลือกที่จะให้โอกาสเขาค่ะ ในหลายๆคู่ที่โกรธกันที่ move on กันไปหรือว่าแยกกันไปนะคะ เดี๋ยวจะมีการกลับมาคืนดี มีการกลับมาขอเคลียร์ใจเนาะ แล้วตัวชาวธาตุน้ำเองอะค่ะ ก็พร้อมที่จะให้โอกาสเขานะในตรงนี้ค่ะ เพราะพลังงานยังขึ้นมาว่าคุณยังเจอกับปัญหาเดิมๆ เรื่องเดิมๆเนาะ ยังไม่เคลียร์ ยังไม่สามารถที่จะจริงจังกับความสัมพันธ์นี้ได้ แล้วก็ยังไม่สามารถที่จะคาดหวังอะไรได้เลยกับความสัมพันธ์นี้นะคะ มีแต่ตัวคุณเองที่จะค่อยๆถลำลึกมากขึ้นไปทุกไปทุกวันทุกวันอะ เอ่อ รักเขามากขึ้นทุกวันทุกวันด้วยค่ะในตรงนี้เนาะ คาดหวังถึงความชัดเจนถึงความจริงจังจากเขา ต้องการจริงจังชัดเจนจากเขา ในหลายๆคู่บอกเลยค่ะว่าชาวธาตุน้ำอาจจะยื่นคำขาดเนาะ อาจจะขอให้เขาจริงจังกับคุณไปเลย ถ้าทำได้ก็ไปต่อ ถ้าทำไม่ได้ก็จบ แต่ในตรงนี้บอกเลยค่ะว่าจบไม่จริง สุดท้ายแล้วตัดใจไม่ได้เนาะ ค่ะ ยังไงเราก็ยังคงวนเวียนอยู่ในความสัมพันธ์นี้ค่ะ ก็ยังคงมีปัญหามีประเด็นเข้ามา แต่ชาวธาตุน้ำเลือกที่จะนิ่ง เลือกที่จะเงียบ เลือกที่จะให้โอกาสเขาได้ปรับตัว เลือกที่จะให้โอกาสเขาได้แก้ไขค่ะ ก็ยังคงต้องคิดเยอะคิดมากอยู่นะคะ สำหรับชาวธาตุน้ำเนาะ โอเคค่ะ สำหรับชาวธาตุน้ำราศีมีนกรกฎพิจิกนะคะ ที่อยู่ในสถานะความสัมพันธ์แบบรักสามเศร้าเราสามคนนะ ก็ยังคงวนเวียนอยู่ค่ะ ยังคงไม่สามารถที่จะชัดเจนได้ เขายังไม่สามารถที่จะตัดใครคนใดคนหนึ่งได้อะค่ะ ยังคงวนเวียนอยู่ในสถานะความสัมพันธ์นี้นะคะ ยังไงแล้วมิกะก็ขอให้ผ่านพ้นอุปสรรคปัญหาต่างๆไปได้ด้วยดีนะ และกลับมาพบกับมิกะทาโร่ได้ใหม่นะคะ ฝากกดไลค์ กดแชร์ กด Subscribe ด้วยนะคะ สวัสดีค่ะ